เรจจี้ เอม น้ำและปูนครับไปพบกันเลย
สวัสดีค่ะ
จริงๆนะ ฉันขอให้เธอดูแลตัวเองให้ดีนะ ถึงว่าเราจะไกลกันไปห่างกันเท่าไหร่ แต่ใจฉันเองก็จะคอย ตามเธอไป อย่าอดนอนนะ ไม่ช้าจะควรจะกินอะไรให้อิ่มไว้ แล้วระวังให้ดีเวลาจะไปไกล รถเธอง่วงก็จอดไว้นอนเอาแรงนะเธอ ฉันยังอยู่ตรงนี้ตั้งใจทุกวัน รับรองเร็วๆทุกคืน จะได้พบเธอในฝัน สิ่งที่ฉันไม่เคยเห็น ใจมันก็คอยจะถามเธอ ทุกทีคิดถึงฉันไหมคนดี คิดถึงแค่ไหนพอฟัง
ทุกวินาที
ฉันไม่ได้เกิดอะไร ฟังที่ทำให้เราฝันดี โอ้
คิดถึงจริง
ตลอดเวลาหรือเปล่า
ๆแน่ใจได้เลย
พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน
ใครนะ ฉันยังจะเป็นเวลาที่เรา แล้วจะเป็นเวลาที่เราได้เคียงข้างกัน แต่วันนี้ฉันมองที่ดาวแทนเรื่องราวของเธอ
ฉันยังอยู่ตรงนี้ตั้งใจทุกวัน เข้ามาเร็วๆทุกคืน จะได้พบเธอในฝัน สิ่งที่ฉันไม่เคยลืมแต่ใจมันก็คอยจะถามเธอ ว่า ทุกทีคิดถึงฉันไหมคนดี คิดถึงแค่ไหนพอฟัง
ทุกวินาที
ฉันให้ดังๆพอรู้ไหมฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี โอ้ คิดถึงฉันไหมนะเธอ
คิดถึงจริง
ตลอดเวลาหรือเปล่า
ๆแน่ใจได้เลย
พูดมาให้ดังหน่อยต้องกา
ได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน
ช่วยกันร้องได้ไหม
บอกฉันให้ดังๆพอรู้ไหมฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี
พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน ไหนขอเสียงคนที่ถึงเอฟหน่อยครับ
เมื่อกี้พูดมาก็เสียงตอบรับดีเลยนะฮะ
ค่ะ
เขาเรียกว่าหล่อลื่นนะครับเมื่อกี้นี้
อ๋อโอเค
วันใดนี่เลื่อนเลย
เลื่อนเลย
งั้นพวกเราขอแนะนำตัวกันก่อนเลยดีกว่านะคะ
ครับผม
ครับ
เริ่มจากน้ำเลย
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ น้ำ เอ เอฟ สิบเอ็ดค่ะ
เอา อ่า
ใหญ่มาก
อ่ะคนต่อไปคนต่อไปคนนี้
สวัสดีค่ะ เอ็ม เอฟ สิบเอ็ดค่ะ
เอาฝั่งนู้นก่อนฝั่งนู้นก่อนมีคู่ใช่ไหมเรามาคนเดียวไงเราขายคู่ก่อนอ่ะแนะนำตัวเองครับ
ของเรามีหน้าม้าเหมือนกันนะอย่ายอมแพ้นะฮะสวัสดีครับเบนเอ็มสองครับ ดีมากดีมาก อย่าไปยอมเขาอย่าไปยอมเขา
อ่า
สวัสดีครับมารีเวฟสิบสองครับ
โอเค สุดยอดเลยต้องแนะนำตัวเองไหม
แล้วจบแล้วหมด
เอาหมดแล้ว
แล้วหมดแล้วสี่คน
อ่าสวัสดีครับผมปูน เอ เอฟ สิบเอ็ดครับ อ่าช่วยกันช่วยกันครับ
นี่กันจนหมดลมหายใจเลยทีเดียว
อืม
ยังมีเพลงเยอะนะวันนี้นะคะอย่าเพิ่งหมดเสียงกรี๊ดนะคะพวกเรา
ค่ะ อ่าฮะ
ทั้งห้าคนก็นำเพลงเพราะๆมาฝากกันค่ะ
ทุกคนที่เตรียมตัวมาโอ้โหแบบอยากจะคืนให้แฟนๆเลยวันนี้
ถูกต้องคิดถึงกันมากไม่ได้เจอกันแบบนี้นานแล้วเหมือนกันค่ะ
ใช่
ใช่
งั้นเรามาเปิดด้วยเพลงแรกกันเลยดีกว่า
เปิดด้วยเพลงแรกกันเลยค่ะปกติไม่ค่อยได้ร้องก่อนนะคนนี้
อ่า
อ่า แต่วันนี้เขายอมร้องก่อน
ครับ
ค่ะวันนี้ร้องก่อน
ทำไมอ่ะทำไมถึงยอมร้องก่อนอ่ะ
ก็มัน
อ่านั่นแหละนั่นแหละ เอาเป็นว่า
คือมารอมานานแล้วอดใจไม่ไหว
อ่ะอ่า
อยากลองก่อน
ค่ะได้เลยค่ะ
โอเคเปิดเลยค่ะไปที่เอ็มค่ะ
วันนี้ก็ต้องยอมร้องก่อนนะคะเปิดใจไม่เปิดตัวใครอยากเปิดตัวก็ช่วยกันร้องจะได้รีบๆเปิดตัวสักทีนะคะ อ้าวเสียงกรี๊ดไม่มาเพลงไม่ขึ้นนะรู้ยัง โอ้โห เยี่ยมมาก ไม่คิดหนูไม่เต้นนะ มองตาก็พอรู้ใจอยู่ ดูเธออยากบอกฉัน เจอเธอไม่เว้นวัน จนฉันเองเริ่มใจอ่อน แต่ยังเอาไว้ก่อน อย่าเพิ่งใจร้อน เก็บวันคืนดีๆไปนานๆรู้สึกดีที่มีเธอนะ รักที่มีให้กันหากว่าเธอในใจคนนั้นคือฉัน ช่วยรอสักนิดได้ไหม ขอเปิดใจไม่ขอเปิดตัว ขอชวนในหัวใจ หากว่าเธอคนเดิมจะไม่เปลี่ยนไป ยังไงก็พร้อมจะรัก รักใคร ให้เวลายังยังหัวใจของเรา มีกันและกันก็เพียงพอ พอเพียงในวันนี้ อะไรที่มากกว่าเวลาคงจะช่วยต่อ ยังเอาไว้ก่อน อย่าเพิ่งใจร้อนเก็บวันคืนดีๆไปนานๆว่าไง หากว่าเธอในใจคนนั้นคือฉัน ช่วยรอสักนิดได้ไหม ขอเปิดใจไม่ขอเปิดตัว ขอชวนในหัวใจ หากว่าเธอคนเดิมจะไม่เปลี่ยนไป ยังไงก็พร้อมจะรัก รักเธอ ลงไปข้างล่างดีกว่า แค่เวลายังยังหัวใจของเรา ว่าไงแล้วรู้ไหม This time I'm feeling you know I can hide that แต่ขอเวลาสักนิด can you provide that If I'm the one นานเท่าไหร่ก็รอนะ แต่ชีวิตมันสั้นอย่าปล่อยให้รอนาน Cause all I want is you now, you now. So just be patient and wait, cause love is never too late. So if it's meant to be, then it's you and me. มาเวฟพร้อมกันดีกว่ามา รู้สึกดีที่มีเธอนะ รักที่มีให้กัน หากว่าเธอในใจคนนั้นคือฉัน ว่าไง ช่วยรอสักนิดได้ไหม ขอเปิดใจไม่ขอเปิดตัว ขอชวนในหัวใจ หากว่าเธอคนเดิมจะไม่เปลี่ยนไป เปลี่ยนใจไหม รู้สึกดีที่มีเธอนะ รักที่มีให้กันหากว่าเธอเป็นใจก็นั่นคือฉัน ช่วยรอสักนิดได้ไหม ขอเปิดใจไม่ขอเปิดตัว ขอชวนในหัวใจ หากว่าเธอคนเดิมจะไม่เปลี่ยนไป ยังไงก็พร้อมจะรัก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 ใคร หากเวลายังยังหัวใจของเรา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ไว้ เต้นจนหมวกจะหลุดเลย ขอบคุณทุกคนที่ช่วยร้องเพลงนี้นะคะ วันนี้ อะไรนะ รักใคร รักใคร อ้าวแล้วอีกคนนึงอ่ะ
วันนี้แน่นอนเอมมานะคะ ก็ไปพบกับน้ำ เอฟ สิบเอ็ด เลยค่ะ